สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขาและรักการต่อนกเขาใหญ่ครับวันนี้ก็มาเยี่ยมนะครับทีมงานนะครับในช่วงนี้ก็ฝนตกพอดีเลยครับพี่น้องมาเมื่อกี้ มาถึงบ้านนะครับก็ตกพอดีเลยนะครับก็เนี่ยครับมาทักทายครับผมช่างวันสวัสดีครับ วันนี้นะครับมาดูพะเนียดนะครับที่สั่งช่างวันไว้ตั้งนานแล้วล่ะครับผม เพิ่งขึ้นให้ผมใช่ไหม <laughs> ครับผม นี่ครับเป็นพะเนียด ไม้สักนะครับที่ช่างวันจะทำให้นะครับวันนี้ก็เลยมาดูผลงาน นะครับแต่ว่ายังไม่เสร็จนะครับเหลืออีกเยอะอยู่นะครับก็เหลือแต่ใส่ ฝั่งนี้นะครับแล้วก็ใส่ตาข่ายเนาะช่างวันเนาะครับและประเด็นสำคัญก็คือนะครับจะ นำนะครับหัวเส้านะครับที่อาจารย์ชัยนะครับส่งมาจากบุรีรัมย์นะครับมาให้ช่างวันนี่ทำใส่ให้นะครับแล้วก็ให้ช่างวันลองดูดูครับว่า พอจะทำได้ไหม ลองให้ช่างศึกษาดูนะครับ ก็เนี่ยนะครับได้มาก็ยังไม่ได้ใส่นะครับก็เลย สั่งพะเนียดช่างวันไว้แล้วก็เอาตัวนี้เลย
โอ้มันหมุนหนีหลายเตียบเลยนี่เนาะ
นะครับ ครับตอนนี้ช่างกำลังพิจารณาอยู่นะครับคือปัญหามันคือมันหมุนได้นะครับเราต้อง หาวิธีล็อก นะครับ เนี่ยช่างวันลองปลดหน่อยครับลองปลดเอา ออกหน่อย ครับโอ้ <laughs> ทีนี้ครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ อาจารย์ชัยฝากมาบอกว่าเดี๋ยวเอาออกก่อนนะครับช่างมันเอาตัวนี้ออกก่อนแป๊บนึงเอาจับครับผมอาจารย์ชัยนะครับฝากบอกว่าเวลาเราเชื่อมหรือออกตรงนี้นะครับ พยายามนะครับอย่าให้มันร้อนมากนะครับนะผมถามแล้วว่า ถ้าร้อนมากนี่คือลูกตรงนี้ครับพี่น้องนะครับ มันเป็นคล้ายๆว่ามันจะแบบว่ามันจะ หลวมหรือมันจะอะไรนี่แหละครับมันจะพูดง่ายๆว่ามันจะเสียมันจะไม่แน่นเหมือนอย่างเงี้ยนะครับพยายามออกปุ๊บแล้วก็ ให้มัน จุ่มน้ำนะครับอย่าให้มันร้อนมากนะครับออกเสร็จปุ๊บรีบจุ่มอย่างเงี้ยนะครับก็คือ คนออกน่าจะรู้ดีนะครับก็คืออย่าให้มันร้อนจนเกินไปไม่ใช่ว่าออกนานๆแช่ไว้นานๆอย่างเงี้ยนะครับพอออกได้นิดนึงหรือเชื่อมนิดนึงก็จุ่มน้ำนะครับเพื่อไม่ให้ลูกปืนตรงนี้นะครับมันบ้านเราเรียกว่ามันหลวมหรือมันล้านะครับนี่แหละครับก็ ฝากนะครับให้ช่างวัน ลองเทสดูครับว่าพอจะ น่าจะทำได้อยู่หรอกครับช่างนี่นะครับน่าจะทำได้ แต่เพียงแต่ว่าจะมีวิธีการล็อกยังไงให้มันไม่หมุนรอบได้หรือหมุนครึ่งรอบเพราะเนี่ยเราจะหมุนตามอย่างเงี้ยนะครับ อ๋อ เนี่ยครับกำลังศึกษาแล้วก็ พอดีไหมครับช่างวันลองเอาเทียบใส่กับ
นี่
แม่พะเนียดหน่อยครับ
โอ้ ใช่
พอได้ไหมครับ โอ้ไม่ใช่ตรงกันกับอันนั้นเลยเหรอครับช่างวันพอดีเลยไหมครับ โอ้ ครับ ติดไหมครับติดไหม ติดไหม ก็ต้อง ดัดแปลงเอาครับพี่น้อง นะครับ ให้มันได้กึ่งกลาง ครับนี่ อ๋อ นะครับ
บ่หลายดอกนะ
น่าจะพอได้อยู่เนาะช่างวันเนาะ
ทำได้อยู่
ครับแค่นี้ได้อยู่เพราะว่าเราก็ไม่ได้หมุน
เพราะว่าตัว
อะไรมากมาย
นี้มันสิมาติดอกพะเนียดนำครับ
อ๋อ ครับมันจะพอดีเนาะ ครับเพราะว่าอาจารย์ชัยก็ออกแบบให้แล้ว นะครับเพียงแต่ว่าเราจะต้องมาออกแบบเพิ่ม
นั่นน่ะมันสิติดอก
หรืออะไรยังไงก็
หน่อยนึงทำนี่ล่ะ
ก็ไม่มีปัญหานะช่างวันเนาะประมาณนี้เนาะครับ
แล้วก็เท่ากับบิดกาว
ครับก็พอดี ครับตรงนี้อาจารย์ชัยก็ทำที่เสียบเข้าตรงเส้าไว้ให้เรียบร้อยแล้ว นะครับนี่
แบบต้นแปดเหมือนกัน
ครับ เนี่ยเวลาออกก็เอาออกอย่างนี้เลยนะครับนี่ เวลาใส่ก็บิดนิดนึงเนาะแล้วก็หมุนสักหน่อยเนาะช่างวันเนาะครับนั่นเรียบร้อยนะครับ ถือว่าเป็นไงครับในความคิดของช่างวันถือว่าพอใช้ได้ไหมครับสูตรนี้
ดีดี
ดีอยู่เนาะ
ครับผม
ครับ แต่บางที่เขาก็ยัง
แต่ว่างา
บางที่เขาก็เลิกใช้ไปแล้วว่าอย่างนั้นผมเห็นในคอมเมนต์ นะครับก็ไม่รู้ว่าด้วยสาเหตุอะไรนะครับแต่ เราก็ถือว่าเป็นของใหม่สำหรับเรานะช่างวันแบบนี้เนาะครับ ลองนั่นดูเผื่อได้ปรับเปลี่ยนวิธี การ <laughs> นะครับเนี่ยครับเอามาดูพะเนียดของ
เนี่ยใส่สองก็ได้เนี่ยคันไม่เฮ็ดอันนี้ เดี๋ยวว่ามันขึ้นทางนี้ว่าได้
อ๋อ
ตัวนี้มันต้องหมุนเอาเด้แต่ว่าเขาขึ้นทางนี้ว่าได้
ครับ ครับ
งาใหม่มันสิขอทางนี้เขาต้องหมุนได้ครับเขาต้องหมุนเอา
ครับ อ๋อก็คือเป็นไม่ได้คือต้องทำให้เป็นสองทาง
แต่ว่าสองหน้านี่มันหมุนได้มันบ่เลือกทาง
ใช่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 ครับ
สองหน้านี่มันหมุนได้มันเลือกทางถ้าเป็นชานเดียวเลือกต้องเลื
ถ้าเป็นชานเดียว ต้องหมุน
อกทางขึ้น
ทางขึ้นลงเนาะ
ให้หน้าพะเนียดเข้าใน มันต้องเลือกทางเพราะว่า
ครับ
บางทีมันขึ้นข้างนี้แต่กอกิ่งไม่ได้ครับมันก็ต้องหมุน
ครับ ครับ หมุนพะเนียดให้เกี่ยวกับกิ่งไม้ให้โตแต่นี่เราหน้าไหนก็ได้เข้ายังไงก็ได้อยู่แล้วครับเพราะว่าหน้ามันเท่ากันอยู่แล้ว
ขึ้นข้างนี้ แน่นครับ ในสองทางนี่ขึ้นข้างในก็ได้ครับ
ครับ อันนี้คือ นะครับมาให้ พอดีไหมครับตรงแป้นมันพอดีไหมครับแป้นล็อกโอ้แป้นตรงนี้ครับพอดีกับแม่พะเนียดเลยครับพี่น้อง นึกว่า วัดมาแล้ว
ยิงซ้ำนี่ก็ได้
ครับ ไม่น่าจะมีปัญหาผมว่านะครับได้อยู่
ใช่ โอเคดีอยู่ครับ
ครับ ก็เนี่ยนะครับก็จะให้ช่างวันใส่ไว้ให้เลยนะครับเศร้าก็เอามาให้พร้อมเศร้ามีแล้วนะครับเศร้ามีเรียบร้อย
แต่ว่า
ฮะ
ราคาสิแพงกว่าน็อตเบอร์11
อ๋อใช่ครับใช่ครับชุดนี้ก็คืออาจารย์ชัยว่า160 บาท
อ่า
ครับตัวข้างล่างนี่100แล้วก็ตัวนี้อีก
อ่า
60 บาทนะครับมันจะอยู่ที่ประมาณ160ในการทำต่อชุดหนึ่ง
นี่เลย ครับนี่ถ้าเป็นสูตรก็ใส่
นะ ครับ อันนี้ก็พะเนียดของผมอีก หนึ่งหลังนะครับไม้สักนะครับก็ จะเก็บไว้ครับผมช่างต่อยก็มีแล้วนะพ่อกองก็มีแล้วนะครับก็เหลือแต่ของช่างวันนะครับที่ยังไม่ได้ มีนะครับนี่ครับลายของช่างวันจะเป็นแบบนี้ครับดูง่ายๆเลยนะครับ สังเกตง่ายๆนะครับกองก้นจะเป็นแบบนี้ถักเป็นลายแบบนี้ นะครับนี่ นะครับ
ตัวนี้คือสูตรประหยัด
ช่างวันมีอะไรครับมาโชว์อีกคือ
นี่สูตรประหยัดครับ
อ๋อสูตรประหยัด
7 บาท
7 บาทอันนี้
ครับ7 บาท
<laughs> ง่ายๆเลยเนาะตัวผู้ตัวเมีย
ครับ
จบเลย
ครับ
แน่นด้วย
ตัวนี้มันไม่ตรงเท่าไหร่
ไม่มีการแบบว่าโยก
เนี่ยตั้งเลยครับ
ใช่ไหมครับ
ลาออกก็หมุน
ครับครับ
แต่ตัวนี้มันใส่อยู่กับอีกตัวหนึ่ง
ครับครับครับอันนี้จะเป็นแบบที่เราใช้ทุกวันนี้อยู่นะครับใช้กันหน้าทีมงานของเรานะครับ แต่ว่าผมจะลองใช้แบบนี้อยู่นะครับทีนี้อันนี้อีกหนึ่งหลังนะครับอันนี้ช่างวันว่าจะทำใช้เองนะครับ หลังนี้รู้สึกว่าใหญ่ใหญ่กว้างนะครับ ก็เบาเบา ครับอันนี้ไม้อะไรครับช่าง
มาดู
โอ้ไม้ประดู่อู้เบาจริงพี่น้องประมาณ8 ถึง 9 ขีดได้เนาะช่างวันเนาะ
นี่ครับปกติตัวนี้อันนี้เป็นเถน
ครับอันนี้เป็นเถนอันนี้นะครับครับ
คือสูตรประหยัดตัวนี้
ครับ7 บาทเอง
7 บาท
ครับ นี่
ก็หมุนเข้า
ครับประมาณนี้นะครับที่พวกผมจะก็ใช้แบบนี้ครับการหมุนแบบนี้ นะครับนี่ พะเนียดอันนี้ก็ กินมาหลายตัวแล้วใช่ไหมนี่ช่างมัน
ครับวันนั้น
เห็นลงในคลิปก็
ไทยน้อยก็ 2
อันนี้แหละ ครับนี่ก็เห็นกินมาหลายแล้วนะครับหมานนะครับนี่พะเนียดโอ้แข็ง ครับ ยอดเลย ครับนี่เห็น
อันนี้มันจะเป็นตัวนี้
ครับ
ถ้าไม่ตัวนี้ก็คือสูตรนี้
ครับ
ครับมันจะต่างกัน
ครับ แต่ว่าตัวเนี้ยต้องล็อกดีๆมีทีมงานFC บอกว่าต้องใส่ให้สุดไม่สุดนี่เจ๊งเลยไป ติดอยู่บนต้นไม้ <laughs> จบเลยครับได้ปีน
ไปปีนเบื้องก่อนนะครับคันชุดดังแป๊กลงอย่างที่โอเค
ได้ปีน ครับต้อง กดเข้าไปให้สุดนะครับให้ล็อกได้นะครับไม่ใช่ว่าใส่นิดเดียวแล้วพอเอาขึ้นไปแล้ววางแล้วหลุดลงมาเนี่ยก็คือต้องปีนนะครับไม่เป็นไรทีมงานผมมีสายปีนอยู่พอบัตรนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็ เดี๋ยว ให้ช่างวันนะครับทำให้เสร็จนั่นแหละเดี๋ยวค่อยมาเอานะครับทิ้งไว้ให้ตรงนี้เลยนะครับเอ้า มีคนโทรมาถามไหมครับเจ้าอะไรนะไอ้ไม้ไทยน้อย
มีอยู่ครับ มันส่งไว้ได้ครับ
เอาไหนไหนเอามาดูตัวหน่อยครับมันเป็นยังไงนกตัวนี้นะ ขอดูตัวครับเจ้าไหมไทยทีนี้นะครับก็มาดูนะครับนกเจ้า
ลายคอมัน ลายคอมัน หางหนึ่งมันเรียงดีเป็นแถว
โอ้กงนี่ ถี่ยิบเลยพี่น้องนะครับอาจจะ ไม่ชัดนะครับต้องขออภัยนะครับสำหรับ ดูนะครับเจ้าไหมไทยน้อยนะครับโอ้ลาย นะครับเป็นนก ตัวเล็กนะครับโคนตัวเล็ก
หางชิด
นะครับ โอ้ลายคอก็หนาดีพี่น้องนะครับลายคอหนาๆเลยล่ะ
ทางนี้ จังเป็นแถวดี
ครับ อันนี้นกใหม่อยู่นะครับเพิ่งออกกี่ครั้งครับช่างวันประมาณ
ออกสาม
ออก3 ครั้งได้เฉลย
ตัว
3 ตัวแล้ว
ครับ
โอ้ครับออก3 ครั้ง นะครับเฉลย3 ตัว นะครับแต่ว่าครั้งล่าสุดนี่ฟันไปเท่าไหร่นะครั้งล่าสุดเมื่อกี้ที่ออกไป
ตอนสอง
คอน2นะครับ2 ตัวนะครับนกตัวนี้ นะครับเป็นนกแถวนี้ไหมครับหรือว่าเป็นนก
นกมา แบ่งมานกแบ่งมา
โอ้เป็นนกแบ่งมานะครับ
เป็นนกแบ่งมาฝึกเอา
ครับอ๋อแบ่งนกใหม่มาฝึกเอา
ครับ
ครับผมนี่แหละเวลาเราถ้าซื้อนกได้เราคัดได้เราก็ควรจะได้นกใหม่ๆอย่างนี้นะครับมาฝึกเอาจะได้รู้ใจ นะครับมันก็ถือว่ายังไม่เก่งเนาะช่างวันเนาะครับมันต้อง ให้ได้เยอะกว่านี้สัก10 ตัวนู่นแหละครับถึงจะเป็นนกต่อ ที่เกณฑ์จัดนะครับรู้เล่ห์เหลี่ยมนกป่า นะครับนี่ อันนี้ก็มีพี่น้องหลายคนถามเข้ามานะครับสำหรับเจ้าไม้ไทยน้อยนะก็ถือว่าทำผลงานดีนะครับไปต่อด้วยกันมานะครับ
บ่ได้แต่เมื่อวันอาทิตย์นั่นแหละครับนั่นออกเทื่อที่สาม
อ๋อ
ออกสองได้
วันอาทิตย์ที่ไปต่อล่าสุดใช่ไหมครับ
ครับออกสองได้สามตัวออกสามออกครั้งที่สาม
โอ้เนี่ยครับนกหนาวเดือน 5พี่น้อง เนี่ย
ครับท่านว่า
หลายคนถามเข้ามาว่ามันเป็นยังไงครับนี่แหละ อยู่ดีๆมันก็จะสั่นอย่างนี้แหละครับพี่น้อง นี่แหละนี่คือนกหนาวเดือน 5นะครับ โอ้เมื่อกี้สั่นแรงกว่านี้อีก ครับ
ครับ
ครับนกไม่ได้ป่วยนะครับอย่างนี้ นะครับมันเป็นอาการของมัน นะครับเนี่ย หนาวเดือน 5เอาดูนะครับบางคนถามมาแล้วว่าเป็นยังไงหนาวเดือน 5นี่แหละครับมันเป็นแบบนี้แหละ นะครับเพราะว่าหลายคนเนี่ยบอกว่า หนาวเดือน 5เป็นยังไงนะครับแล้วมันก็เป็นความเชื่อนะครับความเชื่อของแต่ละบุคคลว่านกลักษณะนี้เคยเล่นแล้วมันหมาน
มันนั่น
นะครับ
มันบ่ได้สั่นตลอดเลยครับมันสิสั่นแต่เวลาเขาจับลงมาเสียงสิสั่น
ช่างวันบอกว่ามันจะไม่ได้สั่นตลอดเวลานะครับแต่เมื่อมาอยู่ใกล้คนหรือจับลงมา
ครับ
มันจะสั่น นะครับเนี่ยบางคนว่านกผมป่วยหรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่นกป่วยนะครับ อาการนกป่วยจะไม่เป็นแบบนี้นะครับนกป่วยนี่มันจะนั่งคุมผ้าหงอยเหงาเศร้าซึมมันนั่นคือนกป่วย นะครับแต่ถ้าเป็นอย่างเงี้ยคือไม่ได้ป่วย นะครับนี่ก็คือ นกหนาวเดือน5นะครับหลายคนก็มีความเชื่อว่ามันหมานอย่างเช่นท่านสารวัตรนะครับชอบนะครับก็แล้วแต่สูตรเนาะช่างวันเนาะ
หมานอยู่ครับแม่นแม่นอยู่หมาน
นั่นแหละครับช่างวันก็ทดลองมาแล้วนะครับก็บอกว่ามันหมาน นะครับสำหรับนกหนาวเดือน5นะครับ
เจ้าธันวา
ครับบางคนก็ดูปีกมดง่ามนะครับผมก็แล้วแต่สูตรนะครับแต่ตอนนี้ผมทดลองได้ดีคือ
ปีกฮอตในกรุง
ผมชอบนกที่มีเส้นขนแมวครับส่วนตัวผมนะครับอันนี้คือส่วนตัวผมนะครับที่มัน ถือว่าผ่านเพราะว่านกต่อผมนี่ เจ้าอ่างผมก็มีนะครับเต็มคอเหมือนกันนะครับผมก็เลยลองยึด มา โอ้ ครับครูอ่างนะครับตัวนี้ เกณฑ์จัดแล้วพี่น้องเกณฑ์จัดแล้วตัวนี้
ตัวหลักตัวหลัก
เป็นตัวหลักนะครับตัวหลักของค่าย นะครับของช่างวันนะตัวนี้นกใหม่ นี่นะครับก็ ว่ากันไปครับสำหรับการดูนกนะครับมันอยู่ที่ ความเชื่อและ สิ่งที่เราได้ทดลองนะครับกับบุคคลคนนั้นนะครับพอ
แต่ว่า
ทดลองแล้วมันผ่านมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับก็ จำกันมานั่นแหละครับนั่นแหละเหมือนสูตรคนแก่คนเฒ่านะครับที่ได้บอกต่อๆกันมานั่นเองนะครับจากการศึกษาจาก ประสบการณ์นะครับตัวเองนะครับได้วิเคราะห์ได้ทดลองนั่นเองนะครับ เอาละครับพี่น้องครับก็ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวรอดูครับว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับ เพนียดนะครับที่ช่างวันนะครับจะได้ทำให้ผมแล้วก็ ตัวล็อกนะครับว่าจะเป็นยังไงจะดัดแปลงอะไรยังไงเพิ่มเติมหรือว่าจะใช้ได้เลยนะครับก็ต้องรอชมครับเอาละครับพี่น้องครับก็เช่นกันครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระมาฝากพี่น้องอีกเช่นเคยนะครับสำหรับท่านที่มาใหม่ก็เลยครับกดติดตามกดกระดิ่งเรียกทราบก่อนใครนะครับสำหรับผมกับช่างวันไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับผม